รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงเปิดตำนานกับเผ่าทองในสัปดาห์นี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวประเทศเนปาลครับครั้งนี้นะครับจะเป็นเนปาลที่เราจะมาดูเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยจะไปช้อปปิ้งจะไปดูวัดวาอารามจะไปสวนสวยไปกินอาหารอร่อยจะไปสนุกสนานช้อปปิ้งช้อปปิ้งมีหมดเลยทุกรสชาตินะครับเปิดตำนานกับเผ่าทองวันนี้ครับ มาเที่ยวประเทศเนปาลเนี่ยนะครับมันมีอะไรต่ออะไรมากมายนะครับเอ่อที่น่าสนใจ แล้วก็ จะบอกว่าอะไรอะแปลกตาเราไม่เคยมีในประเทศเราไม่ค่อยมีในวัฒนธรรมของประเทศไทยเรานะครับ อันหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังก็คือไอ้เจ้า แถบผ้าสีต่างๆที่แขวนสะบัดพริ้วอยู่ข้างบนนี้นะครับไอ้เจ้าแถบผ้า สีต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะมีชื่อนะครับเรียกง่ายๆว่ามนตราทวัต ความเชื่ออันหนึ่งของเอ่อนิกายมหายานแบบวัชรยานก็ดีแบบตันตระก็ดีแบบตันตยานอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับจะมีความเชื่อกันว่าเอ่อการที่เราเขียนบทสวดมนต์ที่เราชอบที่เราปรารถนาเนี่ยนะครับลงไปบนผืนผ้านะครับแล้วก็นำไปแขวนเอาไว้ในที่โล่งแจ้งในที่ที่คนผ่านไปผ่านมาในที่ที่มีลมผ่านนะครับ ในที่ที่ไม่อับทึบนะครับเวลาที่ลมพัดแต่ละครั้งเนี่ยก็จะนำพาเอาบทสวดมนต์รวมทั้งคำอธิษฐานของเราเนี่ยนะครับขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ความเชื่อของเขาก็คือว่าลมพัดแต่ละครั้งบทสวดมนต์ก็จะปลิวขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ ดูที่เงาธงนะครับ ที่พื้นเนี่ยสวยจังเลยนะครับ เวลาที่เราเดินเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เงาของมนตราทวัตที่ ทอดทาบลงมาบนพื้นที่เราเดินอยู่เนี่ยนะครับมันพริ้วสะบัดอยู่ตลอดเวลาให้ความรู้สึกว่าพื้นเนี่ยมันอ่อนไหว แล้วก็มันกระเพื่อมได้นะครับน่ารักมากเลยนะครับเป็นงานศิลปะอีกชนิดหนึ่งอาจจะเรียกว่าเป็น happening art ก็ได้นะครับ เริ่มมีกลิ่นของวัดบ้างแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับไม่ใช่วัดที่ตั้งใจจะมา วัดที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวเนี่ยนะครับก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนยอดเขา ใจกลางเมืองกัดมันดุเลย นะครับแล้วก็ เป็นวัดที่น่าจะมี อะไรต่ออะไรน่าสนใจมากในบริเวณวัดใหญ่นี่มีวัดเล็กวัดน้อยมีเทวาลัยมีวิหารอาสมอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับในหนังสือนำชมของนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็จะเรียกชื่อวัดเพียงวัดเดียวแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับในพื้นที่หนึ่งเนี่ยมีหลายต่อหลายวัด พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปหินแกะสลักทั้งองค์อยู่ในประมาณศิลปะแบบคุปตะแล้วก็ปาละนะครับประติมากรรม ชิ้นนี้ก็มีอายุ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้วนะครับเอ่อเป็นพระพุทธรูปประทับยืนหรือทรงยืนนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเป็นยืนด้วยความงามแบบอินเดียนะครับยืนตริพังก็คือเอียงสามประการตริคือตรีคือไตรคือสามพังคะคือการเอียงเอียงบ่านิดหนึ่ง เอียงสะโพกนิดหนึ่งแล้วก็เข่าเอียงข้างหนึ่งถ้ายืนที่งามที่สุดต้องยืนด้วยท่าตริพังนะครับจำไว้เลยต่อไปนี้เราจะไปยืนรอรถเมล์ยืนรอรถไฟฟ้านะครับยืนรอแฟนก็ดิยืนผ่อนขาข้างหนึ่งผ่อนขาข้างซ้ายข้างนี้เหยียดตรงสะโพกเอียงไหล่ ตำนานของที่นี่นี่นะครับก็คือพระโพธิสัตว์มัญชุศรีเนี่ยนะครับ ได้เสด็จมาเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้วนะครับมาถึงพื้นที่แห่งนี้ก็พบว่าเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่นะครับมีเทือกเขาล้อมรอบหมดเลยตรงกลางทะเลสาบนั้นก็จะมีดอกบัวขาบสีน้ำเงินขนาดใหญ่บานอยู่นะครับ ก็ปรารถนาที่จะได้ดอกบัวขาบนี้นะครับใช้พระขรรค์ซึ่งเป็นอาวุธประจำพระองค์เนี่ยซึ่งใช้ห้ามหั่นอวิชชาคือความไม่รู้เนี่ยสับลงไปบนช่องเขานะครับเกิดเป็นช่องเขาน้ำไหลออกไปจนหมดเหือดแห้งทุกวันนี้รอยสับนั้นก็ยังเป็นช่องเขาอยู่เรียกว่าโตรกโซบ้านะครับไปเที่ยวได้เลยเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อน้ำแห้งแล้วพระโพธิสัตว์มัญชุศรีก็เสด็จมาเก็บดอกบัวนี้นะครับแล้วก็มาประดิษฐานบนยอดเขาซึ่งอยู่กลางทะเลสาบสร้างพระเจดีย์ครอบทับเอาไว้จังหวะนั้นนะครับจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ ตกวันโกนพอดีตกตรงกับวันโกนพอดีเพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์มัญชุศรีก็ใช้พระขรรค์ของพระองค์นั้นโกนพระเศียรนะครับให้ตรงตามวันโกนนะครับในพุทธศาสนาพระพระเกศาของพระองค์ที่ร่วงตกลงไปบนพื้นดินที่เขาแห่งนี้ก็ได้งอกขึ้นกลายเป็นต้นไม้ที่สำคัญของเขานี้ก็คือต้นสนนะครับส่วนเหาที่อยู่บนพระเศียรของพระองค์เมื่อโกนด้วยพระขรรค์เหาก็ร่วงตกลงไปที่พื้นดินอีกเช่นเดียวกันก็กลายร่างเป็นลิงนะครับเพราะฉะนั้นลิงที่เขานี้เป็นลิงที่ศักดิ์สิทธิ์คนเนปาลก็จะไม่ทำอันตรายลิงเลยแล้วก็มันจะเพิ่มพลเมืองมากมายเหลือเกินอย่างรวดเร็วแล้วก็ค่อนข้างที่จะ รุกรานนักท่องเที่ยวรุกรานคนที่อยู่อาศัยแถบนี้มากขึ้นมากขึ้นนะครับ ที่ลานของวัดนี้เนี่ยนะครับก็เป็นลานประทักษิณใหญ่เลยนะครับแล้วก็เป็นที่ประดิษฐานหมู่พระเจดีย์หรือสถูปเล็กๆนะครับซึ่ง มีจำนวนอยู่อย่างมากมายนะครับสถูปเหล่านี้นี่ต้องบอกว่า สร้างขึ้นถวายเนี่ย เเป็นพุทธบูชาก็ว่าได้นะครับเพราะว่า ต่างกรรมต่างวาระกันหมดเลยนะครับสถูปเหล่านี้แตกต่างกับสถูปบ้านเรานะครับสถูปในบ้านเราเนี่ย ถ้าเห็นเล็กๆแบบนี้ตั้งกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะต้องบอกว่านี่คือสถานที่บรรจุอัฐิธาตุของผู้ตายแต่สถูปที่นี่ไม่ใช่สถูปที่นี่สร้างขึ้นถวายไว้เป็นพุทธบูชากับวัดนี้นะครับใครก็ตามที่มีกำลังทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ก็ดีเสนาบดีก็ดีประชาชนทั่วไปคหบดีที่มีเงินมีทรัพย์มีทุนแล้วก็มีจิตศรัทธากับพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะสร้าง สถูปเหล่านี้นะครับอุทิศถวายให้กับวัดเป็นพุทธบูชา คนไทยเรารู้จักพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ในปางนอนตะแคงแต่ที่นี่นอนหงาย พระนารายณ์นอนหงายอ้าซ่าเลยนะครับก็ไม่มีที่ไหนหายากที่นี่มีที่เดียว
Exclusive with Bangkok Airways สำหรับท่านผู้ชมรายการเปิดตำนานกับเผ่าทอง มีสิทธิ์รับตั๋วเครื่องบินบางกอกแอร์เวย์ไปกลับภายในประเทศจำนวน สอง รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่งทุกเดือน ติดตามกติกาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี พี ที วี เพลย์